สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทอุดรเด้อ วันนี้พี่เพชร ไปเปิดลังน้ำแข็งเจอปลานิลอยู่ตัวหนึ่ง ปลานิลก็ตัวไม่ใหญ่หรอกไซส์ประมาณกลางๆไซส์ประมาณ6 ขีด 7 ขีด เอ๊ะมันเหลืออยู่พี่เพชรก็จะมาทำ กับข้าวดีกว่า อันนี้คือปลานิลที่เราทำเรียบร้อยแล้ว ล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาด <coughs> แล้วเราจะหั่นแบบไหนแล่แบบไหนก็เลือกเอาที่เราสะดวกตามใจเรา เพราะเราทำกินเองในบ้านในครอบครัว อันนี้คือปลานิลที่พี่เพชรไปแล่มาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวเป็นขวดเด้อหาซื้อได้ทั่วไป เชื่อว่า ทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วแหละ แล้วก็จะมีน้ำมันงา น้ำมันหอย แล้วก็ขาดไม่ได้ตัวแปรสำคัญอยู่นี่ คือน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่ขาดไม่ได้ มันจะเป็นตัวแปรสำคัญ ถ้าบ้านไหนไม่มีน้ำผึ้งก็สามารถใช้น้ำตาลปี๊บได้เด้อ น้ำตาลปี๊บ ถ้าน้ำตาลปี๊บไม่มีก็ไม่มีตัวเลือกก็ต้องเป็นน้ำตาลทราย กระเทียมสับขิงสับ ต้นหอมสับ ต้นหอมซอย ต้นหอมซอย พริกขี้หนู ขี้หนูแดง หั่นเป็นเส้นเด้อ แล้วก็แครอท แล้วก็เห็ดหอม จากนั้นเรามา จัดการกับปลานิลกัน เราจะเอาไอ้ ขิงเป็นแว่นๆเนี่ย ยัดลงไปในท้องปลานิลก่อน เนี่ยปึ๊บเนี่ย แล้วก็ตามด้วยแครอทครับ ยัดเข้าไปเลย จากนั้นก็ตามด้วยต้นหอม ปิดลงไป ยัดเข้าไปในท้อง ตามด้วยเห็ดหอม แค่นี้เป็นอันเสร็จ อันนี้คือ ยัดในท้องปลาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เราก็จะมาตั้งซึ้งกัน จากนั้นก็ปลาลงซึ้ง เวลานึ่งปลานึ่งไม่ต้องสุกมากเด้อสุกประมาณสัก 80% พอ เพราะเราเดี๋ยว <coughs> ต้องมานึ่งอีกรอบ ปิดฝา รอเวลา ระหว่างที่เรานึ่งปลาอยู่นั้นเราก็จะมาทำน้ำเนาะน้ำราด เต้าเจี้ยว ประมาณครึ่ง2 ช้อน 2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วย น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็ประมาณช้อนกว่า ตามด้วยน้ำมันงา น้ำมันงาก็ประมาณ2 ช้อน พระเอกของเราอยู่นี่น้ำผึ้ง จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันเด้อ แต่ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อันนี้เราคนไว้ก่อน น่ากินมาก จากนั้นก็พักทิ้งไว้ก่อน แล้ว เดี๋ยวพักทิ้งไว้ก่อน หลังจากที่เรานึ่งปลานิลไปแล้วเรามาดูกัน อันนี้ก็คือปลานิลที่เรานึ่งไว้เมื่อกี้นี่ สุกไปแล้วประมาณ 80% เราก็จะยกออก จากซึ้ง หลังจากที่เรานึ่งปลาไปเรียบร้อยเราก็ยกปลาออกจากซึ้งเรียบร้อยทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนจานกันเปลี่ยนจานเพื่อนึ่งแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย สังเกตดูนะปลานิลที่เรานึ่งมันจะมีน้ำเราต้องเทน้ำออกก่อนนะ หลังจากที่เราเปลี่ยนจานเรียบร้อยเราก็จะมา จัดการ กับ ปลานิลของเรา ขิงกระเทียม แครอท พริกแดง เห็ดหอม จัดได้เลยเอาแบบสวยงามตามใจชอบเราต้องการอันไหนขึ้นหลัง ขึ้นก่อนก็ตามใจ แล้วก็ตามด้วยต้นหอม จากนั้นก็จะเป็น น้ำราดของเราที่ปรุงไว้เมื่อกี้นี่ หอมน้ำมันงา จากนั้นก็นำลงซึ้งนึ่งต่อประมาณ10 นาที จากนั้นก็ปิดฝา หลังจากที่เรานึ่งไป10 นาทีแล้วก็มาเปิดซึ้ง โอ้โห ขอบอก ปิดแก๊ส แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแต่ตอนนี้ยังยกไม่ได้มันร้อนพี่เพชรต้องรอแป๊บหนึ่งก่อน สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ เข้ามาก็กดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้ไทอุดรหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจมี ให้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ